สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเรื่องของข้าวนะคะ ว่าข้าวเริ่มต้นมาจากที่ไหนมีมานานหรือยัง แล้วก็คนรู้จักกินข้าวตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ แล้วก็อีกอย่างนะคะทำไมคนเราถึงต้องทานอาหาร 3 มื้อค่ะ ประวัติความเป็นมาของข้าวนะคะ จากการศึกษาของนักโบราณคดีของชาวอเมริกันนะคะ เป็นผู้ศึกษาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของจีนแผ่นดินใหญ่นะคะ เมื่อปีพ.ศ. 2536 เขาก็จะมีหลักฐานยืนยันนะคะว่าข้าวเกิดที่จีนแผ่นดินใหญ่นะคะ มีร่องรอยของข้าวป่าอายุประมาณ 16,000 ปีค่ะ แล้วก็พบข้าวที่ปลูกนะคะ อายุประมาณ 9,000 ปีค่ะ ส่วนหลักฐานที่อ้างอิงก็คือเขาพบหลักฐานข้าวไหม้นะคะ ที่ติดอยู่ที่ภาชนะ แล้วก็เศษต้นข้าวที่เขาขุดพบในถ้ำ2แห่งของประเทศจีนค่ะ สมัยก่อนนะคะ การปลูกข้าวจะทำแบบไร่เลื่อนลอยค่ะ แล้วก็จนได้มีการพัฒนามาเป็นนาหว่านประมาณ 9,000 ปีก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็ได้มีการพัฒนามาเป็นนาดำค่ะ โดยพบหลักฐานที่บ้านเชียงของไทยเมื่อราว 5,000 ปีที่ผ่านมาค่ะ ข้าวเป็นอาหารประจำชาติของไทยมานานแล้วนะคะ ไม่น้อยกว่า 5,500 ปีค่ะ โดยพบหลักฐานจากแกลบที่อยู่ที่เครื่องปั้นดินเผาของบ้านเชียงค่ะ และยังพบหลักฐานของเมล็ดข้าวในถ้ำปุงฮุงของแม่ฮ่องสอนด้วยค่ะ ส่วนสาเหตุที่เราต้องกินข้าว 3 มื้อนะคะ เกิดขึ้นในยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมค่ะ เพราะว่าเขาต้องให้คนทำงานเป็นเวลามากขึ้น ก็เลยต้องให้กินข้าว 3 มื้อค่ะ และในสมัยก่อนนะคะ ตอนที่มีการเริ่มเรียนหนังสือเขาก็อยากให้นักเรียนนะคะ ทานข้าวเช้าไปก่อน เพราะว่าจะได้มีสมาธิในการเรียนหนังสือค่ะ แทนที่จะนั่งหิวก็คือ ถ้าทานข้าวเช้าไปแล้วก็จะทำให้เรียนได้ดียิ่งขึ้นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เรารู้จักข้าวกันมากยิ่งขึ้นหรือยังคะ ยังไงคะถ้าเกิดว่าคลิปนี้น่าสนใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ